สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง CryptoMan อีกครั้งครับ เคยจินตนาการไหมครับ ว่าถ้าโลกการเงินไม่ได้ถูกควบคุมโดยคนไม่กี่คน ไม่ได้ถูกชี้นำโดยธนาคารยักษ์ใหญ่หรือรัฐบาล แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยเสียงของพวกเราทุกคน ชุมชนผู้ใช้งานจริง วันนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปครับ เพราะจักรวาลคริปโตกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์พร้อมกันในหลายมิติ เรามีข่าวใหญ่ระดับที่ต้องจารึกไว้ในปฏิทินไม่ว่าจะเป็น Shiba Inu ที่กำลังจะจัดการเลือกตั้งครั้งแรกในประวัติศาสตร์ Ripple ที่เดินเกมรุกควงดาบเข้าไปร่างกฎหมายถึงใจกลางวุฒิสภาสหรัฐ ก.ล.ต. สหรัฐ SEC ที่ทำเซอร์ไพรส์ทั้งวงการด้วยการประกาศข่าวดีที่ทุกคนรอคอย และ Terra Luna Classic ที่ชุมชนร่วมใจกันโหวตครั้งสำคัญ เพื่อปลุกชีพจรของระบบนิเวศ ทุกข่าวที่ผมพูดมา แม้จะมาจากคนละโปรเจกต์ แต่กลับชี้ไปที่ภาพใหญ่ภาพเดียวกัน นั่นคือการกระจายอำนาจ Decentralization ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกของเราไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าการเคลื่อนไหวเหล่านี้หมายความว่าอะไร และมันจะส่งผลกระทบกับเงินในกระเป๋าและอนาคตของเราทุกคนได้อย่างไร ไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ 2 โปรเจกต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของชุมชนอย่างแท้จริงกันก่อนครับ ชิบะอินุกำเนิดรัฐดิจิทัลแห่งแรก ฉลองครบรอบ 5 ปีทั้งที ชิบะอินุไม่ได้แค่เป่าเค้กครับ แต่พวกเขากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ โดยการประกาศการเลือกตั้งผู้นำและสภาบริหาร ลองจินตนาการตามนะครับ นี่มันเหมือนการเลือกตั้งประธานาธิบดีเลย จะมีผู้สมัคร มีการโต้วาที ดีเบต ให้ชุมชนซักฟอกนโยบาย และสุดท้ายคือการลงคะแนนเสียงที่โปร่งใสด้วยหัวใจของการกระจายอำนาจ นั่นคือ 1 โทเค็นเท่ากับ 1 เสียง นั่นหมายความว่าใครที่ถือเหรียญในระบบนิเวศของชิบะ ไม่ว่าจะเป็น SHIB Bone หรือ Leash คุณไม่ได้เป็นแค่ผู้ถือเหรียญอีกต่อไป แต่คุณคือผู้มีสิทธิ์ออกเสียงที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของโปรเจกต์ ทีมงานเรียกสิ่งนี้ว่าการกำเนิดที่แท้จริงของรัฐเครือข่ายครับ มันคือแนวคิดที่ว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่ Shytoshi Kusama หรือทีมพัฒนาอีกแล้ว แต่อำนาจได้ถูกส่งมอบกลับคืนสู่มือของ SHIB Army ทุกคน นี่คือการกระจายอำนาจที่จับต้องได้และน่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับ Terra Luna Classic เรียนรู้จากอดีตสู่ก้าวใหม่ที่มั่นคง จากโปรเจกต์ที่สดใส เรามาดูโปรเจกต์ที่เคยล้ม แต่กำลังลุกขึ้นสู้อย่างแข็งแกร่งกันบ้างครับ ชุมชนลงมติครั้งสำคัญ อนุมัติข้อเสนอ 12188 หัวใจของมันคืออะไร คือการฟื้นชีพกลไกตลาดครับ พวกเขากำลังจะเปิดให้เราสามารถแลกเปลี่ยนระหว่าง LUNC กับ USTC ได้โดยตรงบนเชนอีกครั้ง ซึ่งนี่เคยเป็นหัวใจหลักที่ทำให้ระบบนิเวศนี้คึกคักในอดีต แต่ครั้งนี้พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ โมเดลใหม่นี้จะห้ามสร้างเหรียญใหม่ no mint เด็ดขาด เพื่อป้องกันการเกิด hyperinflation ซ้ำรอยเดิม จุดที่น่าสนใจและต้องคิดตามคือเรื่องภาษีการเผาครับ ชุมชนได้ตัดสินใจอย่างกล้าหาญโดยยอมลดอัตราการเผาเหรียญโดยตรงลงเล็กน้อย เพื่อนำเงินส่วนนั้นไปสร้างสภาพคล่องให้กับการแลกเปลี่ยนแทน นี่คือการเดินพันเชิงกลยุทธ์ครับ พวกเขามองว่าระบบนิเวศที่ใช้งานได้จริง มีมูลค่าในระยะยาวมากกว่าการเผาเหรียญทิ้งไปเฉยๆ เป็นการแสดงวุฒิภาวะของชุมชนที่มองไปข้างหน้าเพื่อสร้างรากฐานที่ยั่งยืน ทีนี้เราย้ายจากโลกของชุมชนมาสู่สนามรบของกฎหมายกันบ้างครับ ซึ่งเป็นสมรภูมิที่สำคัญไม่แพ้กัน Ripple จากจำเลยสู่ผู้ร่างกฎหมาย หลังจากที่ต่อสู้คดีกับก.ล.ต.สหรัฐ SEC จนได้รับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ Ripple ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังสวมบทเป็นผู้เสนอแนะ เดินเกมรุกเข้าไปยื่นข้อเสนอต่อวุฒิสภาสหรัฐ เพื่อกำหนดกรอบกฎหมายคริปโต ข้อเสนอของ Ripple นั้นเฉียบคมมากครับ 1. แบ่งเขตให้ชัด บอกให้ SEC กับ CFTC เลิกทะเลาะกันสักที แล้วกำหนดให้ชัดว่าใครดูแลอะไร 2. ปฏิรูป Howey Test บอกให้ SEC เลิกตีความกฎหมายเก่าแก่แบบครอบจักรวาลเพื่อเล่นงานคริปโต 3. สร้างความแน่นอน เสนอให้โทเค็นที่อยู่มานานเกิน 5 ปีบนเครือข่ายแบบเปิด ควรถูกยกเว้นจากเป็นหลักทรัพย์ไปเลย นี่คือการเอาบทเรียนที่เจ็บปวดจากคดีความมาสร้างเป็นกรอบป้องกันให้กับทั้งอุตสาหกรรม เป็นการต่อสู้เพื่อให้นวัตกรรมยังคงเติบโตได้ในอเมริกา ไม่ใช่ย้ายหนีไปที่อื่นครับ และในขณะที่ Ripple กำลังต่อสู้อยู่ อีกด้านหนึ่งก.ล.ต.สหรัฐที่เคยเป็นเหมือนตัวร้ายในสายตาชาวคริปโต ก็ทำเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ครับ พวกเขาประกาศอย่างเป็นทางการว่าการกระทำ Liquid Staking ไม่ถือเป็นการเสนอขายหลักทรัพย์ นี่คือเรื่องใหญ่มากครับ ถ้ายังงงว่า Liquid Staking คืออะไร ลองนึกภาพตามง่ายๆครับ Staking แบบเดิมเหมือนเอาเงินไปฝากประจำ ถอนไม่ได้จนกว่าจะครบกำหนด Liquid Staking เหมือนเอาเงินไปฝากประจำ แต่ได้ใบรับฝากออกมา ซึ่งเราสามารถเอาใบนี้ไปใช้ลงทุนต่อยอดที่อื่นได้ทันที โดยที่เงินต้นยังได้ดอกเบี้ยอยู่ การที่ก.ล.ต.บอกว่าใบรับฝาก เช่น stETH ไม่ใช่หลักทรัพย์ มันเหมือนการปลดล็อกกุญแจดอกใหญ่ให้กับโลก DeFi เลยครับ มันเปิดประตูให้โปรเจกต์อย่าง Lido Rocket Pool ทำงานได้สะดวกขึ้น และที่สำคัญคือสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนสถาบัน และเม็ดเงินมหาศาลกล้าที่จะไหลเข้ามาในระบบนิเวศของเรามากขึ้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข่าวใหญ่ทั้ง 4 เรื่องไปแล้ว คำถามสำคัญที่ผมอยากจะชวนทุกคนคิดตามในวันนี้คือ 1. เรากำลังเห็นการกำเนิดขององค์กรรูปแบบใหม่หรือไม่ การเลือกตั้งของชิบะอินุ การลงมติของ LUNC สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่กิจกรรมในเกม แต่มันคือการสร้างธรรมาภิบาลแบบกระจายศูนย์ที่แท้จริง นี่อาจเป็นพิมพ์เขียวของบริษัท สมาคม หรือแม้แต่รัฐในอนาคต ที่ไม่ CEO ไม่มีประธาน แต่ขับเคลื่อนด้วยเจตนารมณ์ร่วมกันของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคน 2. สมรภูมิกฎหมายจะจบลงอย่างไร การเคลื่อนไหวของ Ripple และการตัดสินใจของ SEC แสดงให้เห็นว่าโลกเก่ากำลังพยายามทำความเข้าใจโลกใหม่ คำถามคือ กฎหมายจะถูกเขียนขึ้นมาเพื่อส่งเสริมนวัตกรรม หรือจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งการเติบโต และชัยชนะของฝั่งไหนจะเป็นตัวกำหนดว่าประเทศใดจะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีในทศวรรษหน้า 3. ในโลกที่กระจายอำนาจบทบาทของเราคืออะไร นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดครับ เมื่ออำนาจถูกส่งมาถึงมือเราผ่านกลไก 1 โทเค็นเท่ากับ 1 เสียง มันไม่ได้มาพร้อมกับสิทธิเพียงอย่างเดียว แต่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เราไม่ใช่แค่นักลงทุนที่ซื้อซื้อขายขายอีกต่อไป แต่เราคือพลเมืองของระบบนิเวศนั้นๆ เราพร้อมหรือยังที่จะศึกษาข้อมูลเข้าร่วมการโหวตและร่วมกันสร้างอนาคตที่เราอยากเห็น ภาพทั้งหมดนี้กำลังบอกเราว่า ยุคแห่งการกระจายอำนาจได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ ครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงรากฐานที่กำลังเกิดต่อหน้าต่อตาเราทุกคน การเดินทางของโลกคริปโตยังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือโอกาสมหาศาลสำหรับคนที่เข้าใจและพร้อมที่จะปรับตัว ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงแก่น เชื่อมโยงภาพใหญ่ให้เห็นอนาคตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง CryptoMan พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญที่จะเปลี่ยนโลกของเราด้วยกันสำหรับวันนี้ CryptoMan ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะมาตามติดความคืบหน้าของเรื่องราวเหล่านี้กันต่อครับ สวัสดีครับ